โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox Map Blox Fruits นะครับผมซึ่งในคลิปนี้ก็จะมาแชร์วิธีการลงดันยังไงให้ลงไวแล้วก็ได้ fragment เยอะๆนะครับ fragment เอาไปทำอะไรได้นะครับ ก็ fragment ตัวนี้นะครับก็สามารถเอาไปทำอะไรได้หลายอย่าง อย่างเช่นซื้อเรือซันนี่นะครับ ซื้อหนังกระติกอูซบนะครับ ซื้อหมัดมังกร สุ่มเผ่า restat แล้วก็ซื้อการ์ดรอนะครับผมการ์ดไอเสกบอสรออะไรพวกนี้นะครับผม โอเคครับผมก็ก่อนไปรับชมคลิปก็ไปขอบคุณผู้สนับสนุนกันก่อนนะครับ ขอขอบคุณร้าน DNA SHOP ร้านรับฟาร์มเกม Roblox เปิดให้บริการฟาร์มแบบ Blox Fruits RO GHOUL BOKU NO และ MAD City rate การให้บริการสามารถดูที่ลิงก์เพจใต้คลิปเลยนะครับ ลาวาบักร้านเติม Robux ระบบ ID Pass เปิดให้บริการแล้วผ่านแฟนเพจ Facebook ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Edit My Shop ร้านรับฟาร์มสุด cool มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits Jailbreak MAD City Dungeon Quake BOKU NO RO GHOUL และอื่นๆอีกมากมาย งานดีงานไวไว้ใจ Edit My Shop สนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ FDz Shop ร้านเติม Robux rate 6 ระบบ ID Pass เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีบริการเติม ROV และ Free Fire ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับผมก็ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับ มาก่อนอื่นเลยนะครับผมสิ่งที่ต้องมีนะครับ1นะครับหมัด Superhuman นะครับ ก็อันนี้หมัดนี้นะครับมันสามารถแบบทำ damage แบบรัวๆได้เลยนะครับ แบบต่อยไวมากๆอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ skill Z กับ skill C นะครับเรายังใช้เคลื่อนที่แทนเรือได้อีกด้วยนะครับ ก็เนี่ยนะครับ skill นี้นะครับ จะใช้ในการข้ามเกาะนะครับ แล้วก็ skill X นะครับตัวนี้นะครับ ใช้ในการแบบระเบิดวงในแบบที่มอนมันเยอะๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ Superhuman อันนี้สำคัญนะครับผม แล้วก็ต่อไปนะครับผม ผลปีศาจนะครับผลปีศาจก็เป็นผลพระนะครับ ก็ผลพระตัวนี้ก็สำคัญด้วยนะครับ ก็เมื่อเราแปลงร่างใช่ไหมมันจะมีออร่าอย่างเงี้ยนะครับออร่ารอบๆ ให้เราตีมอนแบบ รอบๆตัวอะไรเงี้ยอย่าให้โดนตัวเราประมาณเนี้ยดูนะครับ เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ NPC มันจะไม่ตีโดนเราและเลือดเราจะไม่ยุบไง อันนี้นะครับ เห็นปะนอกจากมอนมันจะมี skill อะไรเงี้ยก็จะโดนนิดหน่อยดีกว่าแบบ โดน NPC แบบตีแบบโดนตัวอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผลพระมีข้อดีก็คือเลือดครับ ก็มันจะคูณเลือด2คูณ2ให้เลยครับ แล้วก็เรามาดู stat กันนะครับ ก็ stat ก็ควรอัพผลตันนะครับ แล้วก็เลือดตัน แล้วก็หมัดตันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในการที่แบบจะลงดันคนเดียวอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค พอผลพระผ่านไปนะครับ แล้วก็ item นะครับ item ก็จะมีหมวกอันนี้นะครับ Warrior Helmet นะครับ อันนี้มันจะเพิ่ม damage ในการโจมตีด้วยหมัด 12.5%แล้วก็ดาบ 12.5%นะ อันนี้ได้จากการทำ quest บาโทโลมิโอนะครับ ก็เป็น quest ตีไอตัวอะไรนะฟาร์มโก้ pirate 50 ตัว แล้วก็ไปตีไอบอสสปริง แล้วก็เอารหัสไปปลดคนคุกอะไรเงี้ย เราก็จะได้หมวกนี้มานะครับ โอเค ต่อไปนะครับผมอย่างสุดท้ายนะครับผมเผ่านะฮะเผ่าสกายครับผมแล้วก็ต้องเป็นเผ่าขั้นสุดท้ายด้วยนะครับมันจะมี skill ulti อันนึงนะครับมันจะสามารถ heal เลือดให้เราได้นะครับอันนี้นะครับ มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ skill นี้นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับแบบสิ่งที่ต้องเตรียมในการแบบลงดันคนเดียวเนอะโอเคป่ะเดี๋ยวไปลงดันให้ดูกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปลงดันไฟแล้วกันเนอะเพราะว่าดันไฟนะครับเป็นดันที่แบบเคลียร์ง่ายที่สุดนะครับ ก็พยายามให้เหลือเวลามากกว่า3นาทีนะครับเพราะว่าถ้ามันเหลือมากกว่า3นาทีอะ fragment เราก็จะได้ 1,000 เลยนะครับ 1,000 นะโอเคไป เลย ชึบ แปลงร่างก่อน จะได้ไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็เปิดฮาคิ เรียบร้อยฮาคิสังเกตหาย มาเริ่มเคลียร์ดันกันเลยดีกว่านะครับ3 2 1 0ก็ตอนนี้มันจำกัดเวลาให้เรา 12.30 นาทีนะ12 นาที 30 วิอะไรประมาณเนี้ยก็จะพยายามตีให้มอนแบบมันอยู่ประมาณนี้ครับน้องๆเห็นปะอยู่ในขอบวงนะครับพยายามอย่าอยู่นิ่งนะเดินไปเรื่อยๆครับเดินไปเรื่อยๆนี่นะครับ พยายามเดินไปเรื่อยๆอย่าให้มอนมันโดนเราถ้าโดน skill อะไรก็ไม่เท่าไหร่ครับเนี่ยแล้วก็ระเบิดวงมันไปประมาณนี้นะครับ โอเค ชึบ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  ตัวสุดท้ายไหม ยังไม่สุดท้ายยังไม่สุดท้ายนะครับ ค่อยๆเคลียร์ไปไม่ต้องรีบนะครับ ชึบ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  ปุ้ม โอ้โอ้โดนดักโดนดักโดนดัก เรียบร้อยก็เคลียร์เกาะแรกได้แล้วนะครับ ทีนี้ก็ใช้นี้เลย ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ต้องใช้เรือนะครับมันจะประหยัดเวลานะครับแล้วเราก็พุ่งไปอย่างเงี้ยเลือดมันก็จะ คูลดาวน์ฟื้นฟูให้เราเองนะครับ ชึบชึบชึบ โอเค ก็ใช้เวลาดีกว่าใช้เวลาขึ้นเรือนะครับ คูลดาวน์เลือดเรียบร้อย อุ้ยผลหนามเยอะผลหนามเยอะลากลงน้ำลากลงน้ำ ชึบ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  อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย บึ้ม อือหือ อือหือ ผลหนามช่วงนี้ผลหนามกับผลควันเยอะนะ พยายามอย่าให้โดนโอ้โห รอบนี้แย่ไหมน่าจะแย่มั้งครับ อือหือ มันน่ารำคาญมาก ตาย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  ไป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  อุ้ย โอ้ยตัวนี้มาแล้วไอตัวนี้มันชอบสตันเรานะครับ พยายามวนๆไปนะครับอย่ายืนเฉยอย่ายืนเฉยนะฮะ ไม่รู้รอบนี้จะได้ถึงพันหรือเปล่านะครับ ชึบ ตาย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  แตกโอเคเคลียร์เกาะ2ได้แล้วนะครับต่อไปเกาะ3นะครับ ชึบชึบ มาไล่ทีละตัวก่อนนะครับไอตัวนี้โอ้โหสตันโอ้โดนแล้วโดนแล้ว มาปุ๊บก็สตันเราเลยนะฮะ ใจร้ายว่ะ แตกไปแตกไป โดนสตันทีนี่แบบเลือดแห้งเลยนะ เยอะขนาดนี้ก็ ปึ้ม เรียบร้อย <laughs> แตกเรียบเลยฮะ ชึบ มีไหม มา เป๊ะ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  โอ้ ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วนะครับ NPC แบบไอ NPC ที่แบบ NPC ประจำแมปอะไรเงี้ยนะครับไอพวกที่มีพลังของผลไฟพวกนี้มันจะอึดมากเลยนะครับ ก็วนๆไปนะครับวนๆไป เรียบร้อยจบเกาะ3นะครับไปเกาะ4นะ ไป ก็พยายามยิงให้มันสูงๆนะครับยิงให้มันสูงๆนะเราจะได้แบบพุ่งไอ้นี่ลงมาได้แบบง่ายๆนะครับ ชึบ มาดิ เอาตัวนี้ลงไปตัวหนึ่งก่อนนะครับ โอ้โห ห้ามโดนช็อตเลยไอ้พวกนี้ช็อตถ้าโดนช็อตจับนี่แบบต่อยแรงด้วยนะไอ้พวกนี้ต่อยแรงด้วยนะครับ ต้องวนๆไปนะครับวนๆไปนะครับ ตรงนี้หนักตรงนี้น่าจะหนักนะครับ ต้องรีบเคลียร์ตรงนี้ต้องรีบเคลียร์ วนๆไปวนๆไปนะครับถ้าจะเวียนหัวก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่แน่ ล็อตสองล็อตสองล็อตสองไหม ล็อตสองล็อตสอง แอบตีอยู่หลังบ้าน ไม่โดนไม่โดน โดนพุ่ง โดนพุ่งมาจากข้างหลัง อุ้ย นี่เนี่ย ตัวที่อันตรายที่สุดไม่ใช่ตัวที่มันใช้พลังไฟนะน้องๆไอตัวที่อันตรายที่สุดไอตัวที่มันใช้พลังสายฟ้าจืดๆนั่นนะครับ ต้องระวังมันให้ดีนะครับ ถ้าโดนมันช็อตนี่คือแบบจะหัวร้อนมากๆเลยฮะ มาน่าจะเหลือ2ตัวสุดท้ายนี้จบก็จะได้ผ่านเกาะแล้วนะครับ โอเคผ่านเกาะนะครับ เกาะสุดท้ายไป ชึบ เกาะสุดท้ายแล้วนะครับ จะเคลียร์3นาทีจะเคลียร์ทันหรือเปล่านะครับถ้าสมมุติว่าเคลียร์ทันภายใน3นาทีเราก็จะได้ 1,000 นะครับ ไปไปไป ต่อยตกน้ำต่อยตกน้ำ บอสจะเกิดแล้วนะครับ มาปุ๊บก็อันติเลยนะบอส ไม่ค่อยบ้าพลังเลยนะ ก็พยายามให้มันอยู่ขอบวงไว้นะครับประมาณนี้นะครับ อย่าให้แบบมันใกล้ตัวไม่งั้นเราจะเหลือเสียเลือดฟรีอะไรประมาณนี้นะครับ5นาที บึ้ม ก็ดีกว่าเกาะสั่นสะเทือน <laughs> ดีกว่าเกาะสั่นสะเทือนนะครับ ถ้ามันบอสสั่นสะเทือนมันจะทำให้เราลอยแล้วจะเสียเวลาในการแบบ ถึงพื้นอะไรเงี้ยครับ ครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้วนะครับ อีก2นาทีนะครับ ก็น่าจะทันอยู่แหละ รอแบบเราตีบอสรอแบบพวก NPC แบบ ลูกกระจอกมาอะไรเงี้ยครับ NPC ลูกน้องอะไรพวกเนี้ย เพราะว่ามันเกิดนู่นฝั่งนู้นนะครับฝั่งตรงข้ามกับบึงลาวาอะไรประมาณเนี้ย ก็บอส จะแตกแล้วนะครับบอสจะแตกแล้ว ตอนนี้บอสใกล้แล้วนะครับบอสใกล้แล้วไปแล้วบอสไปแล้วนะครับก็ตอนนี้เหลือลูกน้องอีก2ตัวปะ แตกไหม จบไหม ยังไม่จบแล้วนะครับ เนี่ยนะครับจบแล้วนะครับเหลือเวลา4นาทีกับอีก20วินะครับแล้วก็จะได้ 1,000 fragment นะฮะโอเค ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคการลงดันให้ได้ fragment เยอะๆ แล้วก็โซโล่ดันคนเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับเอาไว้สายล่า fragment แล้วกันเนอะ โอเคครับผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมกันจนจบด้วยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
Of things we know.